สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AICarGuru แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ใหม่ล่าสุด รีวิวแบบเจาะลึกและข่าวสารในโลกยานยนต์สำหรับใครที่รักรถยนต์โดยเฉพาะ วันนี้เรามีหนึ่งในกระบะที่หลายคนรอคอยกันมานาน รถที่พร้อมจะเขย่าวงการปิกอัพในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Isuzu TFR Dragon MAX รุ่นใหม่ล่าสุด เมื่อพูดถึงตระกูล Isuzu TFR หลายคนคงจำได้ถึงความทนทานความแข็งแรงและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุกและการใช้งานในชีวิตประจำวัน Dragon MAX ปี สองพันยี่สิบหก จึงถูกพัฒนามาเพื่อต่อยอดตำนานนี้ ด้วยดีไซน์ที่ดุดันยิ่งกว่าเดิม เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้ครบทุกด้าน ด้านการออกแบบภายนอก Dragon MAX โดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหม่สไตล์สปอร์ตที่ดุดันมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ปรับลำแสงอัตโนมัติรวมไปถึงกันชนที่ออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและคล่องตัวในเวลาเดียวกัน เส้นสายด้านข้างถูกเน้นความโฉบเฉี่ยว เพิ่มเส้นคมที่สื่อถึงพลังและความเร็ว ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดทรงเรียวยาว และฝากระบะที่ออกแบบให้ใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสาร Isuzu TFR Dragon MAX ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้หรูหราและกว้างขวางยิ่งกว่าเดิม วัสดุที่ใช้เน้นคุณภาพสูงเบาะนั่งถูกปรับใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น มาพร้อมระบบปรับอากาศแบบดิจิทัล หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงและความบันเทิงเหนือระดับ ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Dragon MAX มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่ผสานพลังและความประหยัด มีทั้งตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร และรุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับระบบไฮบริดเพื่อให้ทั้งแรงม้าและแรงบิดตอบโจทย์การใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกหนักการขับทางไกล หรือแม้แต่ในเมืองนอกจากนี้ยังมีเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ปรับได้หลายโหมด ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนรถในมุมอับสายตารวมถึงระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนทำให้มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้ Dragon MAX รุ่นนี้พิเศษ คือการผสมผสานความเป็นรถกระบะเพื่อการทำงานเข้ากับความหรูหราและความสะดวกสบายที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวสวนเจ้าของธุรกิจหรือแม้แต่คนเมืองที่ต้องการรถอเนกประสงค์คันเดียวจบ รุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งหมด สำหรับราคาคาดการณ์ Isuzu TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาท และรุ่นท็อปอาจแตะระดับ หนึ่งล้านสองแสน บาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งเทคโนโลยีใหม่สมรรถนะและภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง นี่คือการรีวิวแรกของเราเกี่ยวกับ Isuzu TFR Dragon MAX สองพันยี่สิบหก หากคุณเป็นแฟนกระบะตัวจริงบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดแล้วคุณและคิดเห็นอย่างไรกับการกลับมาของตำนานรุ่นนี้ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งให้กับช่อง AICarGuru ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆแล้วเจอกันในคลิปหน้า